ความจริงเรื่องกรรมการสิทธิ์เนี่ยนะฮะถ้าเราไปดูจากทั่วโลกนะฮะอย่างใน มาเลเซียเนี่ยเขา มีตามจังหวัดต่างๆเลยเขาขยายกระจายไปคล้ายๆเป็นส่วนย่อยอ่ะเหมือนกกต.ประจำจังหวัดเนี่ย เพราะเรื่องร้องเรียนความขัดแย้งในเรื่องสิทธิมนุษยชนมันเยอะไงฮะ คราวนี้ปัญหาของเราคือว่าชาวบ้านไม่รู้เราอันนี้เป็นเรื่องละเมิดสิทธิ์นะฮะ คิดว่าเป็นเรื่องเฉพาะที่ก็มีกฎหมายอยู่ บางทีการดูถูกดูหมิ่นกันก็ มันก็เป็นละเมิดสิทธิ์ละใช่ไหมฮะหรือเราเห็นคนที่เป็น คนที่มีความแตกต่างทางเพศอ่ะ นะฮะเพศที่สามอย่างเงี้ยเรามีมองด้วยสายตาที่รังเกียจเราก็ต้อง ทำยังไงจะปรับความรู้สึกของคนให้เขารู้สึกว่าเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เห็นว่ากรรมการสิทธิ์มันช่วยคนได้งั้นประเด็นสำคัญของการทำงานคือกรรมการต้องเป็นลักษณะนักประสานเพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหา คือถ้าเผื่อเราเป็นนักชี้ถูกชี้ผิดเราไม่ใช่ปปช.นะเราไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญเราไม่มีอำนาจอะไรเลยเพียงแต่อำนาจเอาความจริงให้ปรากฏว่าความจริงมันเกิดขึ้นอย่างนี้นะ ทำไงจะช่วยเขาได้